ก็กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทุกท่านนะครับ วันนี้เราจะมาสอนการเอา texture pack เข้า Minecraft ก่อนอื่นเราต้องมีโปรแกรมอะไรนะ แต่ผมลบไปแล้วผมก็จะไม่สอน นี่ครับ ผมรำคาญ texture pack นี้มากเลย อยากเอามันออกไปเลย ก็กดตรงนี้แล้วก็ลบ โอเค เรามาดูกัน คราวนี้ไหมครับ เราก็จะไม่มีเศษขยะแล้ว เราจะไปลองไปเล่นเซิร์ฟดูว่ามันจะลื่นขนาดไหน นี่ ถ้ามันกระตุกแบบนี้ให้ท่านผู้ชมไปปรับ แต่ถ้าท่านผู้ชมปรับแล้วแปลว่ามันก็มีข้อผิดข้อง เห็นไหมมีข้อผิดข้อง ที่มันเป็นข้อผิดข้องเพราะ Minecraft คุณไม่ไม่ได้รับรอง texture pack อันนั้นก็เลย no way ใส่ไม่ได้ texture pack อันนี้จะเป็น texture pack ที่ผมโปรดบานที่สุดแต่พอเอาเครื่อง caster มาใส่ด้วย ผมเริ่มโมโหละ เอาไงดีวะ เราเอาออกก็เอาออกไม่ได้มันเท่ พอสังหารคนได้หรืออะไรอ่ะ มันจะเหมือนคนในคอมมันจะดังฟู่ มันไม่ดังฟู่หรอก มันเป็นควันขึ้นอ่ะ บอกง่ายๆ เดี๋ยวใส่ ไอ พี อ่ะ โอ้ยช้า ทับ เปลี่ยน R E G I S T E R B O S S Z S O นี่คืออีเมลผม เอ้ยรหัสอีเมลผมก็เอามาเป็นรหัส เพราะว่าไออีเมลอะไรเนี่ย ผมจำขึ้นใจละ เอาโอ้ยกระตุก ในเซิร์ฟก็ชื่อผมก็ไม่เหมือนในตัวเกม ตัวที่ผมเป็นไม่เหมือนชื่อในเกมบอกง่ายๆ เพราะอะไรรู้ไหม มันเปลี่ยนชื่อให้ มีคนชื่อซ้ำกับผม นี่ เนี่ย ชื่อซ้ำ ชื่อซ้ำกับผม ผมก็ไม่พอใจเลย แต่ก็จะทำใจอ่ะ เพราะแต่ละคนก็บางคนอาจจะเชื่อว่า เอ อาร์ เค Channel เอ อาร์ เค ซี เอช แต่ผมอยากตั้งชื่อ Channel ไม่เหมือนใครอ่ะ แต่ก็คิดไม่ออกก็เลย ตั้งได้ละ เอ อาร์ เค เลยแล้วกัน โอ้ แบบนี้ก็ไม่ดีสิโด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 จะลองดูไหมครับ เอาใส่ texture pack แล้วก็เข้ามา ผมว่าไม่ดีอ่ะ ตอนนั้นผมก็อัดไปทีนึงแล้ว ใส่ texture pack แล้วก็อัด เป็นไง กระตุก กระตุก กระตุกไม่พอ เครื่องอัดดับ ดับไม่พอ กูเข้าเซิร์ฟ หลุด หลุดไม่พอ texture pack ค้าง นี่แหละครับที่ผมไม่อยากใส่ texture pack ตั้งแต่เปิดตัวแรกๆแล้ว ถ้าใครดูคลิปผมแรกๆผมไม่ได้ลงเกม ผมสอนเป็นนัก cast เกม เพราะฉะนั้นบอกว่า เอ๊ะคิดก่อน ลงคลิปอะไรดีวะ เลยอ่ะ ตัดสินใจละ สอนเป็นนัก cast เกมแม่งเลย แรกๆผมก็ได้พิมพ์ผิดพิมพ์ถูก อีดอก เข้าไม่ได้ โอ้ ไม่น่าพูดเลย กดช้า นั้นเอาอันใหม่ดีกันนะ เล็งไว้เลย เล็งไว้ตัวนี้ มันก็จะมีเซิร์ฟให้ท่านเลือก นี่ ก็นี่ ถ้าเป็น R U N N I N G มันแปลว่า มันยังไม่จบเกมนะครับ มันบอก มันแปลว่ายังไม่จบเกม เขาไม่ได้ เขายังไม่จบเกมเพื่อให้เราเล่นเซิร์ฟนั้น จะเอาคำพูดของพี่การมาไหม ไม่ใช่พี่การดีซึมนะ อันนั้นพี่การไอ้ควาย เออว่ะลืม ใครเคยดูพี่การมั่ง พี่การเขาก็จะอยู่กับหมอนข้าง คนละคนละไอ้หำนั่นพี่การ โอ้โห พี่เสียกันน่ะรู้จักเปล่า เสียกัน ผู้หญิงยังรักเดินผ่านผู้หญิงเท่านั้นแหละพี่ผู้หญิงร้องเลยเพราะอะไรล่ะเพื่อน หมาเหยียบเท้าเดินไปตรงนู้นดีกว่า เอออย่าคิดสั้นดิ ก็มึงเล่นมุกควายเนาะ เอามาเอามามาตอนที่เราเดินไปดูพี่คลิปพี่กันเท่านั้นแหละ ไฟดับเลยเว้ย เพราะอะไรเหรอ พี่กันหล่อเกินนอจริง จริงนะ พอผมไปดูคลิปพี่ขวัญกับพี่กันนั่นเดอะซิมเท่านั้นแหละ เครื่องผมดับเลยเว้ย เพราะอะไรเหรอพี่ แบตผมหมด มึงเอามุกนี้ไปให้แม่มึงเล่นเถอะ เอาแม่ใหม่ พี่พี่อะไร ถ้าเครื่องบินกับรถมันชนกันมันจะเกิดอะไร ไม่รู้ มันเป็นไปไม่ได้ อ๋อ รู้ละ มึงไปเล่นตรงนู้นเลย ไกลๆอ่ะ ตรงนู้นอ่ะ ไปไกลๆเลย กูจะเล่นเซิร์ฟ อ๋อ เซิร์ฟนั้นเตรียมรอไว้เลย กดปุ๊บ กดเลย กด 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 เออ เออ กดจะเข้ามาได้ โอ้ เซิร์ฟไม่เสือกโหลด เขาไม่ได้ทำเซิร์ฟเพื่อให้คนมาเล่นฟรี ก็ไม่ได้เปิดให้เรามาเล่นฟรี เขาต้องให้เราสมัครอีเมล เฮ้ยคนละเรื่อง เดี๋ยวเราก็ เดี๋ยวเราไหนก็เดี๋ยวเราไหนก็ เซิร์ฟนี้แกกูไม่ชอบ เซิร์ฟนี้ผมเล่นคนเดียวอ่ะ พรุ่งนี้ไปโรงเรียนเย้ว เราต้องตายแน่ๆ แต่ยังไม่ตายเพราะเรามีทอง ผมอยากใส่เชือกแพ็กก็เล่นให้ท่านผู้ชมดูจังจะเสียดายมากเลยเพราะอะไรรู้ไหม เขาไม่ได้ทำให้เราลง texture pack แล้ว cast เกม เขาไม่ได้จ่ายเพื่อให้ผมทำคลิปนี้แต่เขาจ่ายให้ นั้นคุณก็พูดว่าเขาจ่ายเพื่อให้ผมทำคลิปนี้แต่กูไม่ได้จ่ายเขา แปลว่ามึงกวนตีนกูใช่กูกวนตีนมึง เดี๋ยวเพื่อนมีคำบอกไอ้สัตว์ ตื่นตื่น แล้วอย่ามัวแต่พูดมากนะ เดี๋ยวสีอื่นต่อมาสีเราหรอก คุมเตียงเถอะ เออบอสคุมเตียงเถอะขอร้อง ได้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 อย่าปากมาก มีเพื่อนผม เอ้ย channel อะไรเนี่ยแหละบอกว่า จะรับทำมันนั้นไหม รับทำอะไรวะ อินโทนเพราะได้ดูคลิปเก่าป่ะที่ผมทำอินโทนแกล้งเพื่อนอ่ะ เพื่อนก็บอกจำไว้ ซะที่ไหนอ่ะ โอ้ผมไม่ชอบคนประจานกันเลย อะไรรู้ไหม อะไรมึงเล่นมุกอะไรเนี่ยกูไม่ได้เล่นมุก เอาเหรอ เอาเหรอ เออรออีกครั้งหนึ่งกูจะเอาปืนเนี่ยจ่อปากมึงแล้วบอกให้พูดอีกครั้ง เอาเหรอ มันยังไม่หยุดใช่ไหม เหรอ มึงจะหยุดไหม ไม่ แล้วมึงก็ตายที่เนี่ยไอ้สัตว์ ไม่มึงจะพูดไม่ไม่ไม่อีกนานไหมเนี่ย ไม่ยังอีก ไม่ มึงไปตายไหนก็ไปไปไม่ มึงไปตายไหนก็ไปเฮีย อืมได้เยี่ยม ไม่ โอเคพอละปิดคลิปทุย ผมมีคำมาบอกครับพี่ไอคนที่พูดว่าไม่อ่ะ ข่วย ขอโทษกับคำหยาบด้วย ด่าตัวเองเข้าไปได้ไงไอ้ควาย อุ้ย โอ้ยเกือบตกตายเนี่ยโอ้โอ้หัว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 หนูหัวหนู แม่จ๋าหัวหนูแตกอ่ะ มึงเลิกติงตองได้ไหม อะไร แล้วกูจะทุบเตียงมึงไม่ โอเคไอ้ให้มันแน่นหนากว่าเดิมดีกว่า หนาจนเราไม่อยากเข้าบ้านเลยอะ แน่นะจนเราไม่อยากเอาไปเอาของเลย แล้วว่าต่อไปตรงกลางดีไหม ไม่ดี มันไม่ค่อยอยากโจมตีตรงกลางหรอก ถ้ามันจะมาทุบของเราอ่ะ นี่มันจะโจมตีตรงนี้ ตรงนี้ มันจะโจมตีตรงนี้ อ้าว แหลกแบบนี้ท่านผู้ชม ที่เขาลบยุงกัด โอ้ย ปวดหัว อะไรพี่แชมป์ ผมจะบอกอันดับนักแคสเกมที่กากที่สุดในประเทศ อันดับที่หนึ่ง ข้าวโพดเกมเมอร์ แอท เอ วี อันดับที่สอง คุณน้ำ อะไรเว้ยจำชื่อไม่ได้ ไม่ใช่คนดีมีอยู่จริงนะ คุณน้ำอะไรนี่แหละ คุณน้ำเกมเมอร์มั้ง เขาไปอยู่อันดับที่กาก แล้วอันดับ ผมอยู่อันดับที่สี่อะบอกง่ายๆ อันนี้ไม่ได้โกหกนะจริงๆผมอยู่อันดับที่สี่ คนที่กากที่สุดในประเทศ ก็ไม่ได้ว่านะ แต่ก็มันเป็นเรื่องจริงนี่ ถ้ามันมามันก็จะโดนอย่างใหญ่ แล้วมึงเอามาวางตรงนี้ทำไม อู้ยควาย แล้วว่าแลกกล่องไว้สักกล่องดีกว่าเกะกะของแล้วตอนนี้ โอ้ เวลสามเก็บต้องนาน โอ้โหดอก เอาต่อยากจังวะ เอาเอา เอาโบแมนแม่ แล้วว่าเรากลับทีมเราดีกว่า รู้สึก เจ็บเลอะ แล้วว่าเราวางดักเรามากกว่า อ๋อไอ้ควาย เวลาคนจะทุบมันก็ทุบตรงล่างไม่ใช่เหรอวะ แล้วเราเอามาวางข้างบนทำเพื่อ ทำเพื่อสารแมวอะไร เอิ่ม นี่กูหล่อมาชาติครึ่งเพิ่งได้อันเดียว อีสัตว์ โอเคสำหรับวันนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะ บุยบุย เย้